เชิญร่ำสุรา ตอนที่ห้า จี้เหลยเข้าไปทักทาย คุณชายรองไม่พบกันเพียงสองปี เหตุใดถึงมองข้าเป็นคนอื่นคนไกลไปได้ ผู้ที่ถูกเรียกว่าคุณชายรองก็ตอบว่า ตอนนี้ข้ามีดาบแล้ว นับเป็นทหารครึ่งตัว และก็จับดาบของตัวเองที่อยู่ข้างเอว จี้เหลยจึงพูดขึ้นว่า คุณชายรองเดินทางมาคุ้มกันฝ่าบาทครั้งนี้ หนทางยากลำบาก ประเดี๋ยวเข้าเฝ้าฝ่าบาทแล้ว คืนนี้พวกเราไปดื่มสุรากัน แต่สายตาของคุณชายรองกลับจับจ้องอยู่บนร่างของเซินเจ๋อชวนที่นอนอยู่บนพื้นหิมะ จากนั้นคุณชายรองพูดขึ้น พี่ใหญ่ส่งคนมาคอยจับตาดูข้า ดื่มสุราแบบนี้จะสนุกได้อย่างไร รออีกสองสามวันให้ข้าจัดการเรื่องต่างๆเรียบร้อย ข้าค่อยเลี้ยงเจ้า จี้เหลยยิ้มรับคำ เช่นนั้นเข้าวังก่อนเถิด ขบวนเกียรติยศรออยู่ นามของคุณชายรองคือเซียวฉือเย่ รบกวนใต้เท้าจี้แล้ว แล้วเจอกัน แต่ก่อนที่เซียวฉือเย่จะเดินจากไปนั้น เขาก็ยังหันไปชำเลืองมองเซินเจ๋อชวนอยู่แวบหนึ่ง เซินเจ๋อชวนเองก็มองเซียวฉือเย่เช่นกัน ทั้งสองประสานสายตากันอยู่ครู่หนึ่ง เซียวฉือเย่ก็เดินจากไป ส่วนจี้เหลยนั้นสั่ง เด็กๆ ลากเขากลับไป ชายที่เดินตามหลังเซียวฉือเย่ก็พูดขึ้น เมื่อครู่คุณชายถีบเขาเช่นนั้นเสี่ยงเกินไป หากทายาทสุนัขเซินผู้นั้นตาย ไทเฮาต้องไม่พอพระทัย คนผู้นี้มีนามว่าเจาหุย เป็นรองขุนพลทหารม้าเหล็กหลีเป่ย แต่เซียวฉือเย่ทำหน้าไม่สบอารมณ์พูดว่า ข้าก็ต้องการถีบให้ตายนั่นแหละ สุนัขเฒ่าเซินทำให้จงปัวโลหิตไหลนองอย่างกับสายน้ำ ศพทหารในหลุมยุบฉาสือ ฝังมาครึ่งเดือนแล้วก็ยังฝังไม่หมด ตอนนี้สกุลฮวาต้องการปกป้องสายเลือดสุนัขเฒ่าผู้นี้เอาไว้ เพราะความสัมพันธ์ส่วนตัว โลกนี้จะมีเรื่องสมหวังเช่นนี้ด้วยหรือ อีกอย่างพี่ใหญ่รุดเดินทางเป็นพันลี้มาเพื่อโจมตีศัตรู หลังสงครามครั้งนี้มิอาจได้รับการอวยยศใดๆอีก เกียรติยศของหลีเป่ยอยู่ในระดับสูงสุดแล้ว หลีเป่ยกลับกลายเป็นเสี้ยนหนามในใจของไทเฮาไปเสียแล้ว เจ้าหุยจึงพูดขึ้นบ้าง ซื่อจื่อมักบอกว่า พระจันทร์เมื่อเต็มดวงย่อมแหว่ง ชี่ตูอวยยศปูมบำเหน็จ ครั้งนี้เกินครึ่งคงเป็นงานเลี้ยงหงเหมินมากกว่า คุณชาย ทัพใหญ่ปักหลักอยู่ร้อยลี้นอกชี่ตู ในเมืองมีหูตาของสกุลสูงศักดิ์ ยามนี้จะวู่วามไม่ได้เด็ดขาด เซียวฉือเย่จึงตอบกลับ ข้ารู้แล้ว จักรพรรดิเสียนเต๋อที่กำลังป้อนอาหารให้นกแก้วเอ่ยขึ้น อาเย่มาแล้วหรือ เซียวจี้หมิง ผู้บัญชาการทหารม้าเหล็กหลีเป่ย ที่กำลังถืออาหารนกอยู่ ตอบว่าน่าจะมาถึงแล้วพะยะค่ะ ส่วนเจ้านกแสนรู้ ก็อ้าปากพูดตามจักรพรรดิเสียนเต๋อ อาเย่มาแล้ว อาเย่มาแล้ว อาเย่ถวายบังคมฝ่าบาท ฝ่าบาททรงพระเจริญหมื่นปีหมื่นหมื่นปี จักรพรรดิเสียนเต๋อพอใจยิ่งและหัวเราะเมื่อได้ยินนกร้องขึ้น และเล่นกับนกแก้วต่อ ตรัสว่าไม่ได้เจอเขาสองปีแล้ว เด็กคนนี้เหมือนพ่อเจ้า เขาโตไว โตแล้วเกรงว่าคงจะตัวสูงกว่าเจ้าเสียอีก เซียวจี้หมิงตอบ แม้ว่าร่างกายจะสูงขึ้น แต่ก็ยังมีนิสัยเหมือนเด็ก อยู่บ้านก่อเรื่องวุ่นวายไม่หยุด มีเสียงดังเข้ามา ฝ่าบาท คุณชายรองเซียวมาถึงแล้วพะยะค่ะ จักรพรรดิเสียนเต๋ออยากพูดอะไรบางอย่าง แต่ไอออกมาเสียก่อน และตรัสว่าเข้ามาให้เราดูหน่อย เมื่อแหวกม่านออก ก็เผยให้เห็นรองเท้าก้าวเข้ามา เซียวฉือเย่หมอบกราบกับพื้นและพูดว่า เซียวฉือเย่ถวายบังคมฝ่าบาท จักรพรรดิเสียนเต๋อจึงบอกลุกขึ้นเถิด เด็กดี เจ้าสวมชุดเกราะแล้ว ดูน่าเกรงขามมาก เราได้ยินว่าสองปีก่อน เปียนซาสิบสองเผ่า ปล้นเส้นทางขนเสบียงและจุดพักม้าแถบชายแดน เจ้าได้แสดงฝีมือและจับพวกเขาได้หลายคนใช่หรือไม่ เซียวฉือเย่ยิ้มตอบ ฝ่าบาททรงชมเกินไปแล้ว จับได้หลายคนก็จริง แต่ล้วนเป็นทหารปลายแถวพะยะค่ะ เมื่อจักรพรรดิเสียนเต๋อเห็นท่าทางเขา ก็ยิ้มอย่างอ่อนโยนกว่าเดิม ตรัสว่าเจ้าอายุยังน้อย การควบม้าวาดทวนได้นับว่าเก่งแล้ว อย่างไรก็ตาม พี่ใหญ่ของเจ้าเป็นหนึ่งในสี่ยอดขุนพลของต้าโจว ข้าเชื่อว่าเขาคงชี้แนะวิธีการรบให้เจ้าไม่น้อยกระมัง ครั้งนี้ทหารม้าเหล็กหลีเป่ยมีความดีความชอบในการคุ้มกันจักรพรรดิ นอกจากการปูนบำเหน็จครั้งใหญ่เมื่อวาน วันนี้ยังต้องตกรางวัลให้อาเยอีกเล็กน้อย เซียวจี้หมิงก็พูดขึ้นว่า ฝ่าบาททรงเมตตานับเป็นวาสนาของเขา แต่เขายังไม่ได้สร้างความดีความชอบแม้แต่น้อย จะได้รับรางวัลยิ่งใหญ่เช่นนี้ได้อย่างไรพะยะค่ะ ส่วนเซียวฉือเย่นั้นไม่ได้พูดอะไรออกมา จักรพรรดิเสียนเต๋อชะงักไปเล็กน้อย แล้วตรัสว่า เจ้าเร่งเดินทางเป็นพันลี้ ข้ามแม่น้ำปิงเหอยามค่ำคืน ถือเป็นคุณงามความชอบที่ยิ่งใหญ่เช่นกัน ครั้งนี้อย่าว่าแต่อาเหย่เลย ภรรยาของเจ้า หลู่อี้จือ เราก็จะตกรางวัลให้ ในขณะที่เซียวจี้หมิงกำลังจะพูดขัด ฝ่าบาท จักรพรรดิเสียนเต๋อกลับชิงตรัสเสียก่อน อาเหย่ หลีเป่ยเป็นพื้นที่สำคัญแถบชายแดน เจ้าอายุยังน้อย อยู่ที่นั่นนานเข้าย่อมไม่พ้นรู้สึกเบื่อหน่าย บัดนี้เราต้องการให้เจ้ากลับมาอยู่ชี่ตู ดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการกองเกียรติยศอย่างมีความสุข พร้อมกับเสียงนกที่ร้องออกมาจากในกรง และจักรพรรดิเสียนเต๋อถามว่า เจ้ายินดีหรือไม่ ขณะนี้ใบหน้าของเซียวฉือเย่มองไม่ออกว่าคิดอะไรอยู่ แต่เซียวจี้หมิงกลับคิดในใจ องค์จักรพรรดิตั้งใจที่จะกักขังไว้ที่ชี่ตู แต่แล้วเซียวฉือเย่ก็พูดขึ้น ฝ่าบาทพระราชทานรางวัล กระหม่อมย่อมยินดีอยู่แล้ว บ้านของกระหม่อมมีแต่ขุนศึกที่ห้าวหาญ ปกติเวลาจะฟังเพลงยังหาที่ฟังไม่ค่อยได้ บัดนี้ได้อยู่ในชี่ตู กระหม่อมจะมีแต่สุขใจจนไม่อยากจากไป จักรพรรดิเสียนเต๋อได้ยินดังนั้น ก็ยิ้มและตรัสว่า เจ้าหนุ่มผู้นี้ เราให้เจ้ามาเป็นทหารองครักษ์ แต่เจ้ากลับคิดถึงแต่การเที่ยวเล่นหาความสำราญ หากบิดาเจ้ามาได้ยินเข้า น่ากลัวว่าคงหนีไม่พ้นการถูกทุบตีเป็นแน่ เซียวฉือเย่จึงตอบกลับไป ท่านพ่อตีข้าทุกวันอยู่แล้ว ดังนั้นข้าไม่กลัวจะถูกทุบตีมากขึ้นอีก แล้วจักรพรรดิเสียนเต๋อก็ตรัสอีกครั้ง อ้อ แล้วก็นะ ข้าได้ยินว่าฉี่ตงส่งคนมา เป็นผู้ใดหรือ เซียวจี้หมิงตอบ เป็นหลู่กวงไปจากเปี้ยนจิ้นพะยะค่ะ จักรพรรดิเสียนเต๋อขมวดคิ้ว ทวนคำพูด หลู่กวงไป แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า ขอบคุณค่ะ